สวัสดีครับกับกาย Uptome Channel เช้านี้ก็ยังอยู่ในช่วงเวลาของปีใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็คือเป็นว่าเดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับลอโซ่นี่ เขาส่งเสื้อมาให้เราใส่นะครับ ส่งเสื้อมาให้เราใช้ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่อย่างดีเลยนะครับ แบบว่าชอบมากๆนะฮะ แล้วผมเพิ่งจะรู้ว่า ลอโซ่ไม่ได้มีแค่ผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในอย่างเดียวนะครับ เขามีเสื้อด้วยอ่ะ แล้วที่สำคัญเขาส่งเสื้อมาให้เราใส่เนี่ย ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ นี่เห็นไหม ส่งมาให้เราเยอะมาก นี่ ดูนี่ แบบว่าเป็นเสื้อคอกลมก็มีนะครับ แล้วที่สำคัญมีกระเป๋าด้วย นี่นี่ นี่เป็นเสื้อแบบว่าเสื้อยืดแบบว่าสีสันสดใส อ๋อแค่เห็นก็ชอบแล้วอะดูดิ นี่ สีแบบว่า โอ้ย แบบว่า อือหือ สีนะ ใส่ได้แบบว่าเจ็ดสีเจ็ดวันกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วเออเขาก็มีแบบว่าบางคนถ้าเกิดว่าไม่ชอบเสื้อคอกลม เสื้อคอวีเขาก็มี นี่ นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอ่อวันนี้ เรา จะใส่เสื้อตัวนี้ไปเที่ยวกันนะครับ ใส่เสื้อของลอสโซ่ไปเที่ยวกันดูว่าอ่าเขาใส่แล้วจะเป็นยังไงนะครับอ่าใส่แล้วจะสบายไหม ใส่แล้วเอ่อ ระบายอากาศดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองใส่กันดูจ้า เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนี่ เสื้อสีสวยมากฮะ เดี๋ยวเราไม่ไปอ่าเราไม่ใส่แค่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะเอาสองตัวนี้ไปด้วยนะฮะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ถ่ายภาพกันนะครับดูว่าจะสวยแค่ไหนนะครับไป และตอนนี้เราก็อยู่ที่หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของในจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็คือห้วยตึงเฒ่านะครับอ่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ธรรมชาตินะครับถือว่าเป็นธรรมชาติเนาะเขาก็จะมีประติมากรรม พวก เขาเรียกหุ่นฟางที่แบบว่าเขาปั้นขึ้นมานะครับสวยมากๆนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าจะ ยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนนะครับไปดูตามจุดต่างๆนะจ๊ะไปเลยจ้าไป ก่อนเวลาเราจะเข้าไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับเราอย่าลืมเช็คอินด้วยชัยชนะเพราะว่าช่วงนี้โควิดกำลัง แบบว่าระบาดค่อนข้างจะเยอะนี่พอเราสแกนเสร็จแล้วนะครับเราก็เข้าไปด้านในนะครับแต่ที่สำคัญเราต้องใส่แมสด้วยนะครับเวลาเรามาเที่ยวตามสถานที่ต่างๆแต่ตอนนี้ที่ผมไม่ใส่แมสเพราะว่าอยู่ที่เจ้าเอทีมงานเราเพราะว่า เวลาเรามาเที่ยวเนี่ยก็คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามีใคร เป็นอะไรบ้างก็คือใส่ป้องกันไว้ดีสุดนะครับก็เดี๋ยวผมก็คือจะเห็นภาพผมใส่บ้างไม่ใส่บ้างนะครับคือเพื่อที่ว่าจะได้เห็นเวลาผมพูดนะครับไป นี่ตรงนี้สวยมากๆนะฮะก็ตรงนี้ก็จะเป็นสิงโตแล้วก็มีช้างนะครับและด้านนี้ก็จะมีเป็นกวาง และตรงนี้ในบรรยากาศของตรงนี้นอกจากมีประติมากรรมเขาเรียกอะไรหุ่นหุ่นกวางนะครับก็คือเขาก็จะมีเป็นศาลาให้เราได้นั่งแบบว่านั่งพักผ่อนชมบรรยากาศนะฮะสวยมากๆนะฮะ นอกจากหุ่นหุ่นปั้นนะครับก็ยังมีดอกทานตะวันดอกใหญ่มากใหญ่ใหญ่กว่าหน้าอีกอะดูดิ <laughs> สวยแล้วก็ยังแบบว่ามีเป็นจุดๆที่เขาปลูกไว้นะครับสามารถมาถ่ายภาพได้เลยนะฮะแล้วก็แบบว่าถ่ายภาพลงเฟซลง ไอ จี อะไรต่างๆได้เยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงจุดอื่นต่อจ้ะไป นะครับด้านหลังนี้ก็จะเป็น หมูป่า นะฮะ หมูป่าเคี้ยวตัน นี่ นี่นะฮะหมูป่าเคี้ยวตัน แล้วด้านหลังก็จะมีกวาง นะครับ มีกวางมีนกมี เอ่อ มีสัตว์ต่างๆนานานะครับซึ่งเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูที่คิงคองกันนะครับว่าจะมันสามารถขึ้นได้ว่าเราขึ้นไปดูข้างบนกันว่าจะขึ้นไปแล้วจะสูงแค่ไหนไปแล้วนี่ก็อยู่ผมขึ้นมาอยู่บนมือของคิงคองแล้วนะครับซึ่งเราสามารถขึ้นมาอยู่บนมือได้แล้วก็คิงคองใส่แมสเหมือนกันเลยเห็นไหมฮะนี่นี่เดี๋ยวเราไปดูตรงจุดอื่นกันจ้าไป นี่ครับแล้วตรงนี้ก็เป็นจุด จุด ใหม่นะครับที่เขาสร้างขึ้นมาก็จะเป็นแกะนะฮะนี่เป็นหุ่นฟางแกะซึ่งประดับด้วยขนแกะจริงๆนะอันนี้คือขนแกะจริงๆนะครับ นี่ แล้วก็ ตั้งแต่พาเดินเที่ยวมานะครับมีความรู้สึกว่าเออไม่ร้อนอ่ะนะฮะเสื้อใส่สบายนะครับดูนี่เหงื่อยังไม่ออกเลยเห็นไหม เสื้อยังแบบว่าเออนุ่มแล้วก็ใส่สบายนะครับมีแบบว่าไม่ร้อนนะฮะแล้วก็นิ่มนิ่มมากๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตรงจุดอื่นกันจ้ะไป เอาแล้วนะครับก็คือยังไง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับลอโซ่ส่งเสื้อมาให้เราได้ใส่เที่ยว ช่วงปีใหม่นะครับแล้วก็ยังไงถ้าเกิดว่าอยากมาเที่ยวมาเที่ยวกันได้นะครับอยู่ที่ห้วยตึงเฒ่านี่เองนะครับอยู่จังหวัดเชียงใหม่แล้วไม่ได้อยู่ไกลจากตัวเมืองเลยนะฮะมาทาง สนามกีฬาเจ็ดร้อยปีนี้เองนะครับแล้วก็ ท้ายนี้ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกาย Uptome ไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือ พาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับกับกาย Uptome Channel แต่บอกเลยนะครับว่าเสื้อของลอสโซ่อะ ดีมากๆเพราะว่าเราใส่ถ่ายมาเป็นระยะเวลาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ร้อนเลยแล้วก็ใส่สบายไม่มีตะเข็บข้างด้วยนะเออแล้วก็ที่สำคัญคือ ลอสโซ่เขาไม่ได้มีแต่เฉพาะชุดชั้นในอย่างเดียวนะครับเขามีเป็นเสื้อยืดสำหรับผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ที่สำคัญเขามีผลิตภัณฑ์ของเด็กด้วยนะครับไปสาสามารถไปหาซื้อได้ตาม ห้างสรรพสินค้านะครับแล้วก็ อ่าเขาเรียกอะไรห้างห้างสรรพสินค้าที่เป็น ต่างๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นโลตัสไม่ว่าจะเป็นบิ๊กซีอะไรต่างๆเขามีขายนะครับแล้วก็ ลองไปหาซื้อกันดูได้หรือติดต่อดูตามช่องทางการ ขายของลอตโซเอาก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ